สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนครับผม FC สุหมองสุบอลนะครับผม นะครับผมมื้อนี้อยู่กับ ทินกร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้จะพาไปใส่พี่น้องครับผมมื้อนี้จะพาไปใส่นะครับผมเดี๋ยวพี่น้อง รอติดตาม นะครับ พี่น้องรอติดตามนะครับผมว่าจะพาไปใส่ วันนี้จะไปเสริมหล่อนะครับ <laughs> เสริมหล่ออย่างที่ผมบอกเคยบอกไว้แล้วพี่น้องว่าจะทำจมูกหรือจะ คิ้วนี่ มื้อนี้จะว่าจะเป็นมื้อนี้ติดตามเมื่อว่าจะเป็นจมูกหรือคิ้ว นะครับผม แล้วก็ รอไปฉีดโบท็อกซ์อีกรอบนึงนะครับพี่น้อง คุยกัน ไว้อยู่กับทีมงานนะครับผมว่าจะไปฉีดโบท็อกซ์ แล้วก็ฉีดหน้าใสนะครับ <coughs> ช่วงนี้บ่มีงานล้ำกับเฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนพี่น้อง <laughs> ดูแลตัวเองฉีดโบท็อกซ์ไปก่อน แต่วันนี้ จะไปเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่ครับเดินทางกับ บ่ไกลปานไหนเพราะว่าโควิดเริ่มซาแล้วแถวบ้านเรานะครับผมเริ่มสิเงียบๆแล้วนะครับ เขาแต่ว่าเขาก็ป้องกันคือเก่าพี่น้องใส่แมส ดูแลเจ้าของคือเก่านะครับผม แล้วก็ save ตัวเองเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะเดินทางไปคนเดียวนะครับผมก็คือนัดคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะไปเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับผม รอติดตามนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปฮอดร้านเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นน้ำว่าจะไปถามมา คุณหมอน้ำว่าอยู่ร้านมันถ่ายได้บ่เดี๋ยวสิ อัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับผมเฮ็ดหยังเนี่ย เหลือคิ้วเหลือจมูกแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์นะครับผมโบท็อกซ์แล้วก็ฉีดหน้าใสนะครับผมพี่น้อง <coughs> ทุกอย่างล่ะ จะว่าเท่าอีก <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับผมพี่น้องครับผมเดินทางไปด้วยกันถ้าผมไปทำอะไรวันนี้เสริมหล่อตรงไหนวันนี้ไปดูกันนะครับ จอดข้างทางพี่น้องครับผมกินข้าวนะครับผม เอามาจอดในตลาดนะครับพี่น้องเราจะไม่จอดในตลาด ออกมากินด้านนอกพี่น้องคนเบื้องรถ เบื้องรถเบื้องลา ใกล้จะฮอดร้านแล้วพี่น้องร้านที่เราจะไปเฮ็ดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วผมอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้กินข้าวก่อนนะครับผมตอนนี้สายแล้วเป็นเวลา จะ 10 โมงแล้วครับผมกินข้าวก่อน อาหารน่ากินมากนะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมมักที่สุดคือเป็นพวก เนี่ยก็เพิ่ม <coughs> หมูกรอบหมูกรอบนะครับผมหมูกรอบ หมูกรอบน่าทานครับเดี๋ยวถึงร้านแล้วผมจะถ่ายหน้าร้านให้เบิ่งเราก็ เข้าไปข้างในเบิ่ง เพิ่นให้ถ่ายบ่นะครับผมถ้าเพิ่นให้ถ่ายแล้วผมสิเก็บบรรยากาศตอนเฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อเสริมหล่อวันนี้จะเป็นอะไรติดตามครับ นะครับ มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง หลังจากเฮากินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม มาถึงร้านแล้วนะครับ สักคิ้วพี่น้อง <laughs> คนเต็มเลยนะครับผม คนเต็ม แต่ว่าผมก็จองคิวไว้แล้วล่ะพี่น้อง จองคิว โทรจองคิวเรียบร้อยแล้วครับผม จะมาให้มันเข้มกว่าเก่านะพี่น้องนะครับผม มาให้มันเข้มกว่าเก่า เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อนว่าเพิ่นจะให้ถ่ายบ่ข้างในนะครับพี่น้อง ต้องรอ ถ้าเพิ่นให้ถ่ายเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตอนสักหรือตอนเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ อีหยังแหน่สินะครับผม เดี๋ยวรอติดตามด้านในนะครับผม ถามว่าเจ็บบ่พี่น้อง เขาเฮ็ดคิ้วเจ็บอยู่เด้ แต่เพิ่นก็ใส่ยาชาอยู่นะ ใส่ยาชาอยู่ แต่ว่ามันก็เจ็บอยู่นะ เตรียมตัวลงรถนะครับพี่น้อง อ๋อ ถึงแล้วนะผม สักคิ้ว ตอนนี้อยู่อำเภอหนองกี่นะครับผม อำเภอหนองกี่นะครับผม ห่างจากบ้านผมประมาณ 70 กิโลนะครับผม มาสักคิ้วโดยเฉพาะพี่น้องครับ <laughs> เพิ่นเริ่มเปิดเริ่มหยังแล้วก็ค่อยๆ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็แก้จมูก เดี๋ยวฉีดโบท็อกซ์ อิหยังเฮ็ดเบิดแล้วครับพี่น้อง รอติดตามด้านในครับ เสร็จแล้วนะครับผม อยู่ในร้าน อัปเดตบ่ได้พี่น้อง อัปเดตไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นนั่นเปิดเพลงนะครับผม เพิ่นถ่ายได้อยู่ดอกว่า แต่เพิ่นเปิดเพลงนะครับ ผมก็เล่น เข้าคิวเลย เข้าคิวนะครับผม เข้าคิวไปแล้วนะพี่น้อง คาดเข็มขัดก่อนจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม โอ้ มาเติมคิ้วนะครับผม ผมสัก เริ่มแรกผมสักร้านนี้แหละนะครับ อันนี้ผมมาเติมนะครับ ผมมาเติม เติมเสร็จแล้วนะครับผม พี่น้อง นี่ครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับผม ตอนนี้พอถึงยาชาตึงเปี้ยเลยนะครับผม พี่น้อง รอใต้ ห้ามโดนน้ำ 3 วันนะครับผม อาบน้ำได้ อาบน้ำได้ แต่บ่ให้โดนน้ำ แต่ว่าจะมีครีมตัวนี้ทานะครับผม แห้งเร็วนะครับผม ตัวนี้ ตัวยาที่เพิ่นให้มานะครับผม เป็นตัวยาที่ทานะครับผม พี่น้อง บัดนี้ก็รอไปแก้จมูกพี่น้อง บัดนี้ครับผม เฮ็ดไปทีละอย่างครับผม ว่างมื้อใดก็ไปเฮ็ดทีละอย่างก่อน รอ ถ้าไม่ได้แก้จมูกก่อนก็จะไปฉีดโบท็อกซ์ครับผม ฉีดโบท็อกซ์หน้าใสแล้วก็ฉีดรอยย่นนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าฉีดตั้งแต่ฤดูกาลแรกครับ ที่บอสพาไปฉีด พี่น้องคงจะเห็นนะครับผม พี่น้องสุขุสุคนเห็นอยู่นะครับผม ตามคลิปบอสนะครับผม แล้วครับ ก็จะรอไอ้ว่าจะไปฉีดอีกพี่น้อง เฮ็ดไปทีละอย่างพี่น้องครับผม ก็สิเปิดวงนะ ช่วงโควิดนี่ก็เฮาเอาไปไล่ลำเปิด ยังก็ลำกลุ่มปิด ให้ตาไล่กลุ่มปิดไปก่อน แล้วก็เราก็ไปค่อยว่างแล้วเข้าไปเติมนะครับผม เพราะว่าโควิดก็เริ่มซาลงแล้วพี่น้องนะครับผม ฝากติดตามให้กำลังแรงใจด้วยนะครับผม ทินกร ชาแนล นะครับ ฝากพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับผม เสริมหล่อแล้วครับผมวันนี้ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่การติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับผมเอา เดินทางกลับบ้านครับผมพี่น้องนะครับ FC สุขุมสุขคนแล้วก็ไปถึงบ้านอัปเดตให้ดูแล้วก็จะลงคลิปพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้แวะเล่นบ้านน้องนะครับผมพี่น้องไอ้น้องซ้าย น้องชายเคยร่วมงานกันนะครับผมเคยอยู่วงน้ำกันนะครับผม อยู่ใกล้บ้านนี่แหละครับผม มาเบิงเฟอร์นิเจอร์ น้องเป็นคนที่ทำเฟอร์นิเจอร์เบิ่งคิ้วข่อยพี่น้องเอ้ยนะครับ ตามนี่แหละคิ้วข่อยก็ได้ ครับ นี่ช่างนะครับผม นี่ช่างทำเฟอร์นิเจอร์ นี่เป็นทำเตียงมีเฮ็ดหยังได้จ้ะ
นี่สั่นว่างครับ
ชั้นวาง
สั่นว่างโต๊ะเก้าอี้กินข้าวทุกอย่างครับ
โต๊ะเก้าอี้กินข้าวแบบว่า
เตียงนอน
พี่น้องอยากได้แบบใด
สั่ง
สั่งออกแบบมาก็ได้เฮ็ดตามแบบเลยนะครับผมถือว่ามาตรฐานเดี๋ยวอันนี้ผมก็สั่งไว้อยู่มาเอาของนั้นครับพี่ สั่งไว้เป็นชั้นวางถ้วยวางของนะครับพี่น้อง ก็คือทางผ่านไปเฮ็ดคิวพอดีนี่พี่น้องคิว <laughs> ไปเติมคิ้วนะครับผมเสริมหล่อจังหน่อย นะครับ ช่างก็คือน้องยางไปใส่บุครับนี่ น้องทรายนะครับ จักยางไปใส่ ตอนนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดเตียงอยู่ครับนี่ เตียงนอน3 ฟุตนะครับผม นะครับเท่าไหร่นี่ครับนี่
อันนี้1,800
1,800ด้วยครับพี่น้องนี่เบิ่งว่าเตียงแบบมาตรฐานเลยครับ1,800 บาทผู้ใดอยากอุดหนุนติดต่อผ่านทินกรก็ได้ครับผมทินกรแสงทองนะครับผม โอ้อยู่ไก่แท้เจ้าของบริษัทไหม
เจ้าซื้อเตียงแจกเพิ่นแหน่
นี่ครับน้องชาย
สวัสดีครับ
นี่ครับ มันเฮ็ดได้ทุกแบบเล่นบ่
ให้ได้ทุกแบบว่าแต่บอก
ว่าจะบอกนะครับ ครับเป็นผมก็ พาทางผ่านมาเฮ็ดคิวพอดีพี่น้องนะครับ FC เลยเก็บบรรยากาศแวะมาหาน้องนะครับผมก็ หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิดหรอกพี่น้องเขามาได้ <laughs> ไม่ได้ไปมั่วได้พี่น้องแค่มาทำคิ้วแล้วก็แวะมาบ้านน้องอยู่ใกล้บ้านนะครับห่างกันประมาณ30 กิโลนะครับ แวะมาเบิ่ง เพิ่นก็แวะมาเอาของน้ำพี่น้องนะครับไปสั่งเพิ่นไว้นะครับผมเอาเราติดตามที่บ้านนะครับ ถึงบ้านแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยครับผม ถึงบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวมันนี่ไปทา มันเริ่มจะตึงมากเลยพี่น้องครับผม มันเป็นตึงๆไหมคุณบวมเบิดแดงวัดเลยนี่ครับ เจ็บ พอตาเบิดฤทธิ์ยาปั๊บมันก็สิออก มันจะเป็นวุบวุบเจ็บนะเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอาเฮ็ดไป <laughs> เจ้าของบ่มีคิว ฉันบ่ เห็นตะกี้แหงบ่เฮ็ดเลยเนาะเป็นคนเขียนคิ้วบ่เป็นพี่น้อง เป็นคนที่เขียนคิ้วไม่สวยนะครับ <coughs> ซ้ำเอียนแล้วคันบ่เขียนคิ้วลงไปล้ำมาทาแป้งพับแล้วซ้ำเอียนเลยที ฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับผม บัดนี้ก็สิได้พักผ่อนนะครับผม โอ้ ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้ ไปนั่งรอคิวได้คิวที่ 8 เนาะ นั่งรอเติบ แต่เสียดายที่เก็บบรรยากาศอยู่ในหั้นบ่ได้ เพิ่นเปิดเพลงพี่น้อง คนที่ช่างนะเพิ่นเปิดเพลง ช่างสวยมากนะครับผม คนที่สักคิ้วสวยแล้วก็คุยสนุกนะครับผม ครั้งที่ 2 แล้ว ครั้งแรกผมเฮ็ดอยู่ 2,500 พี่น้อง ครั้งนี้ไปเติมสีเฉยๆครับ เติมสีเฮ็ดเส้นนะครับ เห็นปะ เส้นเป็นอย่างนี้ครับ เส้นครับ เส้น อันนี้ยังเข้มนะครับผม เราไปเติมสีให้ความเข้ม ความ ให้มันเข้มมันจะไป ให้มัน ง่ายๆมันเริ่มจาง มันจะเฮ็ดตั้งแต่ก่อนเข้าไปอยู่เนาะครับพี่น้อง ก่อนเข้าไปอยู่กับบอสนะครับ นี่จะได้เก็บของลงรถได้พี่น้องครับผม ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม มื้อนี้เอาคลิปนี้มาฝากพี่น้อง ฝาก FC เบิดสู่ผู้สู่คน คิดฮอดคิดถึงกันนะครับผม เอา คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งจนจบ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณจากใจทินกร ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ